อันนี้เรามาเช็ค อุณหภูมิน้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาเช็คอุณหภูมิน้ำกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเด็กๆกันก่อนครับเป็นไงกันมั่ง สุขภาพดีนะครับไม่ป่วยไม่ซึมไม่นอนขี้ผุนะครับ อันดับแรกก่อนครับเรามาเช็คที่ปลอดก่อน ปลอดอันนี้อยู่ที่ประมาณเอ่อยี่ห้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนิดๆครับ ยี่สิบเจ็ดนิดๆ แล้วมาดูที่มิเตอร์ครับ มิเตอร์จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับ อุณหภูมิข้างนอกอยู่ที่ยี่สิบเอ้ยสามสิบสองจุดแปดเมื่อเวลา บ่ายโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวบ่อกัน ตอนนี้น้ำเย็นมากครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวหัวบ่อกันนะครับ กินดุครับ ใส่วิตามินเข้าไปการกินดุมาก โตล่ำครับโตไวมากครับ ใจตกใจ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิหัวบ่อกันนะครับ มิเตอร์ที่อุณหภูมิหัวบ่อ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ครับ อุณหภูมิข้างนอกจะอยู่ที่ สามสิบสอง เวลา บ่ายโมงสิบแปดนาทีนะครับ เวลาจะไล่เลี่ยกันมากครับเพราะว่าเดินเดินมาอุณหภูมิเท่ากันครับ เท่ากับอุณหภูมิในบ่อน้ำในบ่อตอนนี้คือ ยี่สิบเจ็ดตีตีที่ยี่สิบเจ็ดจุดห้าครับความเย็น อุณหภูมิของน้ำนะครับ ตั้งแต่หัวบ่อยันท้ายบ่อครับอุณหภูมิเท่ากัน เดี๋ยวเราจะเช็คอีกทีตอนที่ร้อนจัดๆครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะ เอ่อสมบูรณ์เต็มที่นะครับเพราะว่าเราใช้การวัดถึงสามตัว เราใช้มิเตอร์วัดถึงสามตัวครับ ใครสนใจอยากจะทำทักหาคุยกันได้นะครับ ทักหาคุยกันได้